สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระสถิตกลางใจไทยทั้งหลายพระเกียรติยศลือเรื่องเกรเอกกํใาจาะสบถวายสดุดีองค์มาตาน้ำพระไทยพระกะรุณาที่หานมั่นแม้ฝ่าฟันผองพัยยังไปหาเพื่อปัดเป่าบรรเทาทุกข์ปวงประชาให้ผ่านพ้นวันเวลาอันร้าวราน สองพระหัตโอบอุ้มจึงคุ้มราชชนทั้งชาติปราศจากทุก์ขเป็นสุขสารพระราชกิจพระอุทิศพระราชทานเพื่อสืบงานสารคุณค่าประชาชนราชมงคลสุวรรณภูมิจึงเบิกฟ้าเชิญปวงเทพเทวาประทานผลเสกพระพรถวายชัยบรรดาลดล มิ่งมงคลพร้อมพรั่งจีรังเทินด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากองคลังสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีลราชมงคลสุวรรณภูมิ